สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Free Fire อีกครั้ง แล้ววันนี้จะมาเล่นโหมดทั่วไปนะครับ เล่นคนเดียวเลย เออ ไม่ได้เล่นนานเลย นี่ครับ ผมซื้อตัวนี้มา หนึ่งหมื่นเหรียญ อืม อืม อืมเข้ามันได้แล้วครับ โอ้ได้สิบเหรียญ อันนี้ล่ะ คูปอง กระเป๋า เฮ้ยชิดเกาะ อันนี้ได้ห้าสิบเหรียญ หมดตัว เดือนชนะบาป อืมกระโดดตรงไหนดีเนาะ ไปตรงนู้นแล้วกัน พุ่งไปเลย อ๋อ ดาวนี้ไม่มีคนลงเลยครับเพราะเป็นขอบแมป ตัวนี้ดีมากเลยครับเพราะว่า E E P สีส้มๆมันเพิ่ม ได้ตลอดเวลา โดยที่เราไม่ต้องกินเห็ดนะครับ ตรงไปเลย เก็บเหรียญสักหน่อย กินเห็ด สักนิด จะได้เต็มนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าสีม่วงๆตรงนั้นมันคืออะไร ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ มันคือโรงเก็บของหรือเปล่าหรือที่เอาไว้ทดสอบยิง ผมก็ไม่รู้นะครับ เจอมอไซค์หนึ่ง เก็บปืน โอ้ ปืนโคตรแรง แน่นอน เก็บหมดเลย เก็บของให้หมด <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวมาดู หาห้องที่มันยาวๆก่อนนะครับ เจอแล้ว เหมือนจะเป็นห้องที่เอาไว้สไลด์ลงมาครับ ไปเลย เหมือนตอนก่อนสามเหมือนจะมีไฟพุ่งออกจากท่อหรือเปล่า จำไม่ได้แล้วมันนาน ทางนี้มีอะไรนะไม่ไม่ไม่เอาไปไม่ไปทางนั้นดีกว่า เพราะว่ามัน วงมันบีบแล้วอ่ะ นี่ผมจะมาเก็บของในบ้าน อืม ย่องไว้เผื่อมีคน อืม ขึ้นรถไปเลยเลยก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอ้ เจอรถตุ๊กๆนะครับ เสียงแตรประหลาดมากเลยครับ เฮ้ยนั่งผิด โอ้ไปผิดทางเลยครับ เมื่อกี้ไปผิดทางแล้วครับ ตอนนี้เราจะพุ่งตรงเข้าสวนป่าไม้ ไม่เลยไม่มีป่า ไร่นา ตรงยาวไปเลย ผมเจอถนนเล็กๆนะครับ ไม่รู้ใช่ถนนหรือเปล่า อืม เฮ้ยข้างข้างหน้าวงบีบอีกแล้วอะ ต้องเปลี่ยนทางอีกแล้วครับ เฮ้ยเจอรถสปอร์ตเปลี่ยนคันก่อนนะครับ รถสปอร์ตมันเร็วมากเลยครับ โอ้ ไม่คว่ำนะครับเกือบคว่ำ ตอนนี้เราจะเข้าวงนะครับ แล้วตอนนี้ผมจะ ไปยิงก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีคนยิงรถละพัง โอ้โอ้โอ้ ผมไม่ค่อยถนัดปืนนี้เอา ไอ้วอ ยิงป้องป้อง โอ้ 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 แถวนี้คนเยอะมากเลยครับ โอ้ คนเยอะโคตรๆเลยครับ เราจะตั้งไอวอลอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคแล้วก็เก็บของ ปาระเบิดนะครับ
Double kill.
โอ้โดนด้วย เก็บของเฮ้ยเฮ้ยเจอปืนเก็บปืน
Triple kill.
โอ้
Quadra kill.
เรียบร้อย เรียกคน เรียบร้อยครับ โอ้แถวนี้คนเยอะจริงๆ ไปต่อ เหมือนตอนนี้เราอยู่แถว แถวที่ไม่ค่อยมีถนนนะครับ โอ้รางรถไฟ เฮ้ยเอ๊ะใครยิง ข้างหลัง
Dominating.
อยู่ข้างหลังครับ ตอนนี้เหลือสิบสี่คนแล้วครับ อืม มันก็ต่อนะครับ อืมเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยมี มันจะมีจำนวนคนกำลังลดลงเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าโดนวงบีบหรืออะไร ผมยิงรถสปอร์ตตัวนี้ให้พังก่อนนะครับ เผื่อมีคนมา ขับชน ระเบิดแล้วครับ ผมจะเข้าไปดูของข้างในนี้ก่อน โอ้โห กลายเป็นซากแล้วครับรถสปอร์ต อืม วง วงจะบีบนะครับผมต้องขึ้นไปข้างบนตรงวงขาวๆหวังว่าจะไม่มีคนนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหน ไอ้วอ เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหหยิบปืนผิดหยิบปืนผิด โอ้โห เกือบแล้วครับ เฮ้ย เรียบร้อย
Unstoppable!
เหลือ เก้าคนนะครับตอนนี้ เออ ไอ้วอ เกือบตายแล้วครับ ยิงเลยเหรอ เฮ้ยมีสองคนเลยเหรอ ผมจะรอดักอยู่ตรงนี้นะครับ ดักเลยครับ เดินไปดูข้างหน่อย โป้ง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  โอ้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  เปลี่ยนกระสุนครับ โป้งโป้ง เฮ้ยวิ่งติดครับติดติด
Rampage!
เรียบร้อยเหลืออีกคนนึงครับ เหลือสี่คนนี่หว่า
Killing spree!
น้อยหรอครับ มาดูกันเลย เหลือสามคนแล้วครับ เรียบร้อย ผม ตายแล้วนะครับ ที่สามนะครับ ของวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ